เรียน FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะในไลน์นี้แอดได้ นำเอาเหรียญที่เป็นมงคลขององค์บุรพาจารย์หลวงปู่นิลนะครับอิสริโกวัดครบุรี นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่เป็นมงคลสำคัญมากๆนะครับในไลน์นี้ แล้วก็เป็นสุดยอดแห่งเหรียญนะครับสุดยอดแห่งเหรียญนะครับ ที่เป็น เหมือนตำนานนะครับ องค์หลวงปู่นิลเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากๆนะครับ ในช่วงนี้ในช่วงการรบการสงคราม ท่านก็มีชื่อเสียงเพราะว่าเนื่องจากว่ามีทหาร ที่ไปรบที่ชายแดนแล้วปรากฏอภินิหารหลวงพ่อนะครับ ลูกระเบิดไม่ระเบิดนะครับ มีผลทำให้ทหาร ท่านนั้นก็ปลอดภัย จึงเป็นเรื่องของ เหรียญที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับและเป็นอภินิหารของ องค์หลวงปู่นะครับซึ่งหลวงปู่ท่านเป็นสาธมิกกับ พระเทพวิทยาคมเถระนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่คือองค์หลวงปู่นิลอิสริโกแห่งวัดครบุรี และเหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญหลายท่านเรียกว่า เรียกเหรียญนี้ว่า เหรียญไหว้หันข้างนะครับแต่จริงๆแล้วเหรียญนี้ก็คือเหรียญรุ่น สำคัญนะครับ เหรียญรุ่นสำคัญนะครับ เป็นเหรียญ นักเรียนนะครับเป็นเหรียญ รุ่นนพต.นักเรียนนายพลตำรวจรุ่น 27 จห.นะครับสร้างขึ้นเพื่อบูชาคุณหลวงปู่นะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างเมื่อปี 37 นะครับเป็นเหมือน ด้านหน้านั้นเป็น รูปไหว้ข้างหลวงปู่นะครับ แล้วก็ห่ม นะครับห่มคลุมเหมือนอยู่ในวัดครึ่งองค์นะครับ มีพญานาคนะครับ อยู่2องค์นะครับอยู่2องค์มีสังหันเสียนลงไปด้านข้างนะครับ ตรงส่วนหางนั้นเกี่ยวกันที่ด้านบนของเหรียญนะครับ เรียกว่าเหรียญ หน้าคู่หน้าไหว้ข้างหลวงปู่นิลก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก นะครับของนายพลตำรวจนะครับรุ่น 27 จห.นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างเพื่อบูชาคุณหลวงปู่ใน ผู้สร้างก็คือนักเรียนนายพลตำรวจรุ่น 27 นะครับจห.ครับซึ่งด้านข้างเป็นลักษณะของจุดไข่ปลานะครับ อยู่ถัดจากขอบด้านในของเหรียญขอบในสุดนะครับ ที่เป็นรูปวงรี แล้วก็มีขอบนอกจุดไข่ปลาจะเป็นรูปวงรีอีกนะครับเส้นวงรีและนอกจากมีลายกระหนกนะฮะลายกระหนกรอบๆตรง วงเกลียวเหรียญก็จะมีลายกระหนกด้วยนะครับอันนี้ด้านหน้า และมีอักขระยันต์2ด้านนะครับ พลิกไปด้านหลังนั้นครับมีตราในพลตำรวจนะครับ เจอข้อความ 12 กุมภาพันธ์ 37 นะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับนพต.รุ่น 27 จห.นะครับ เดี๋ยวแอดจะเปิดไลฟ์นี้เป็นวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอแล้วปิด stream เป็นวิดีโอแล้วก็ลงในช่องไว้ ท่านใดเข้ามารับชมทีหลังนะครับ ก็สามารถที่จะรับชมได้ รับชมได้ก็ เพื่อจะให้ได้รับสิ่งดีๆนะครับ เพื่อให้ได้รับสิ่งดีๆนะครับ มีความเป็นมงคลในชีวิตนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านก็มีชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียง เหรียญของท่านทุกเหรียญนะครับ เป็นเสมือนเหรียญในตำนานนะครับ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่ ทหารพลทหารได้ท่านที่ ไปรบชายแดนได้แขวนไปด้วยนะครับ ก็เกิดอภินิหาร ลูกกระสุน แตกแต่ว่าไม่โดนนะครับ นี่ก็คือ เป็นความเชื่อและความศรัทธาอย่างยิ่งนะครับ ที่มีต่อองค์หลวงปู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจเหรียญหลวงปู่นะครับ ก็สามารถที่จะ โทรศัพท์มาถามแอดได้นะครับ วันนี้ก็มี FC นะครับโทรมาสอบถาม เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ปิด stream เป็นวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ